สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เปิดรายการมาด้วยความสกปรกโสโครกนะครับของโซ่รถนะครับเราจะมาล้างโซ่กันนะคุณผู้ชม โซ่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ล้างแล้วก็เคลือบด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำยานะครับน้ำยาล้างเบรกนะที่เราคราวที่แล้วเราไปใช้ล้างเบรกดิสเบรกนะครับและเสียงเบรกเงียบนะครับ เราก็จะมาทดลองใช้น้ำยาเบรกนี่นะครับฉีดโซ่ดูนะครับเพื่อล้างโซ่นะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำยาหล่อลื่นนะครับเป็นสเปรย์หล่อลื่นนะครับก็เอาไว้ฉีดโซ่นะครับเพื่อหล่อลื่นใช้กับพวกสายเบรกได้ด้วยนะ สายคลัตช์ต่างๆนะครับที่มัน ไม่ลื่นนะครับก็ลองใช้ดูสายคันเร่งอะไรพวกนี้นะครับ หาได้ตาม Lazada ครับ ไปเรามาเริ่มกันเลย ตามนั้นครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับฉีดเลยครับ เอาน้ำยาเบรกนี่แหละครับฉีดนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ยิงนกตัวเดียว เอ้ยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ <laughs> นะล้างได้ทั้งเบรกด้วยแล้วก็ล้างโซ่ได้ด้วยนะ จริงๆเดี๋ยวน่าจะมีน้ำยาที่เขาไว้สำหรับล้างโซ่โดยเฉพาะนะครับแต่อันนี้เราก็ลองใช้น้ำยาเบรกดูซึ่งมันก็ ขจัดคราบได้ดีนะครับ ถือว่าโอเคแหละโซ่โซ่นี่ใสขึ้นมาทันทีนะครับคราบน้ำยาคราบน้ำมันคราบสิ่งสกปรกนะครับ ฝุ่นต่างๆนี่หลุดออกมานะครับกองอยู่ที่พื้นเต็มนะครับไหลนองออกมาเราไม่ได้ต้องเราไม่ต้องไปเช็ดไม่ต้องไปอะไรเลยครับมันไหลออกมาเองเลยครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จครับกับน้ำยาล้างเบรกที่เอามาล้างโซ่นะครับ เงาแวบเลยครับ ขจัดคราบไปได้ดีนะครับถือว่าโอเคครับผ่านครับใช้งานได้ครับ เยี่ยมไปเลย นะครับ ตัวนี้แหละครับคือน้ำยาหล่อลื่นนะครับ เป็นสเปรย์เคลือบด้วยนะครับแล้วก็เป็นสเปรย์หล่อลื่นนะครับใช้ได้ทั้งโซ่ทั้งสายคลัตช์สายคันเร่งนะครับ นี่ครับฉีดไปเลยครับ ฉีดมันเข้าไปอย่าได้เกรงใจครับ ก็ใช้ในในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับแค่มัน หล่อลื่นมันจะเป็นคล้ายๆกับสเปรย์ที่ เหนียวเหนียวนะครับเป็นเหนียวเหนียวเป็นคราบคล้ายๆกาวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจริงๆแล้วเวลาฉีดก็ ถ้าปิดพวกซุ้มล้อได้ก็จะดีนะครับนี่ผมเนี่ยมักง่ายนะครับ มันก็ไปเลอะปุ๊บมันจะเป็นอะไรที่เป็นคราบเหนียวเหนียวติดล้อนะครับ คุณผู้ชมเป็นไปได้ก็ หาอะไรบังนิดนึงก็ดีนะครับ อย่าดัดดาดแบบผมนะ เนี่ยมันก็ทำให้เรายืดอายุการใช้งานของโซ่ โซ่ตัวนี้เป็นโซ่โอลิงนะครับ หลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยมันมันไม่มีข้อต่อนะครับ ตัวนี้เขาใช้หมุดย้ำหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ ข้อต่อนะครับ เป็นโอลิงก็จะทนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าก็จะไม่เกิดการยืดง่ายๆนะครับ ไม่เหมือนกับโซ่ธรรมดานะครับ อ่ะ เอาแล้วล่ะ ลองทดลองวิ่งกันดู เจ๋งเป้งไปเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ เงียบ นะครับ เงียบสนิทนะครับ วิ่งได้ราบเรียบ ลื่นปืดลื่นปืด ครับ หรือว่าคิดไปเอง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็รถนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนหรือว่าได้ออกทริปไปออกทริปไปอะไรมาเนี่ยก็การที่จะต้องดูแลเรื่องโซ่นะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับ ต้องดูแลเขาเพื่อให้เขาเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ต้องเช็คนะครับว่าโซ่หย่อนโซ่อะไรไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สนใจมันแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โซ่หย่อนโซ่หลุดอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รักที่จะผจญภัย เสี่ยงภัยกับสองล้อแล้วเนี่ยก็ safety กันนิดนึงนะครับ ในการดูแลรถนะครับ เพื่อให้อยู่ในการ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ อย่าปล่อยมันนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยนะครับ ก็ดูแลเขานิดนึงครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ โซ่สเตอร์นี่สำคัญมากนะครับ ถ้าสเตอร์หมดอะไรพวกนี้ก็อย่าทนใช้นะครับ ดูฟันมันแหลมๆแล้วเนี่ยก็ต้องถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ โซ่หมดอายุก็ต้องเปลี่ยนนะครับ น้ำยาพวกนี้ก็จำเป็นนะครับ ในการเคลือบ ก็ถ้าเรา เพิ่มตังค์อีกนิดนึงเราไม่ไปใช้น้ำมันเครื่องที่หมดอายุตามร้านซ่อมรถที่เขาชอบใช้น้ำมันเครื่องเขาเรียกน้ำมันขี้โลนะภาคเหนือ ก็คือเอาน้ำมันที่ใช้แล้วอ่ะเอามาหยอดนะครับ มันจะดีดรถเราจะสกปรกเละเทะตามซุ้มล้อเราจะมีแต่คราบน้ำมันที่เป็นน้ำมันหมดสภาพนะครับ มาใช้แบบนี้จะโอเคกว่าครับ ไม่มีไม่มีอาการกระเด็นไม่มีอะไรให้เห็นนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นสเปรย์เหนียวๆนะครับ เหนียวๆแล้วก็จะเคลือบโซ่ไว้นะครับ ก็ทำให้ ดูดีครับ ไม่ใช่ดำปิดปีแบบเอาเอาน้ำยาอะไรไม่รู้มาใส่ให้ โซ่เรานะครับ ก็ ดูแลกันนิดนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะนะครับ ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากกันนะครับ อย่าหาว่าเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะครับ งั้นลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ ชาวโลก